ถ้าพูดถึงดาราฮอลลีวูดที่ชีวิตเต็มไปด้วย ทั้งความสำเร็จและความปั่นป่วน หนึ่งในชื่อที่ผู้คนจดจำได้ก็คือชายหนุ่มที่ชื่อว่าไชอา ลาบัฟ เขาเริ่มต้นเส้นทางการแสดง ตั้งแต่วัยเด็กด้วยการเป็นนักแสดงในช่อง Disney Channel ซีรีส์ที่ชื่อว่า Even Stevens ทำให้เขากลายเป็นดาวรุ่งขวัญใจวัยรุ่นอย่างรวดเร็ว ด้วยบุคลิกกวนนต้นกกและความสามารถที่เกินวัย จากจุดเริ่มต้นเล็กๆนั้นไชอาได้รับโอกาสก้าวสู่โลกภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ และบทบาทที่ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ก็คือแซม วิทวิกกี้ ในภาพยนตร์ Transformers ที่ออกฉายในปี 2007 ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เพียงทำให้เขากลายเป็นพระเอกแถวหน้า แต่ยังทำเงินมหาศาลทั่วโลก และพาเขาขึ้นสู่จุดสูงสุดของฮอลลีวูดในเวลาอันสั้น แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น ชีวิตของเขากลับเต็มไปด้วย ความวุ่นวายไชอามีชื่อเสียงเรื่องพฤติกรรมแปลกประหลาด และเช้าโชว์ทั้งการก่อเหตุทะเลาะวิวาท การถูกจับกุมหลายครั้ง รวมไปถึงเหตุการณ์ที่กลายเป็นไวรัล เช่น การสวมถุงกระดาษบนหัวที่เขียนว่า I am not famous anymore เดินพรมแดง จนผู้คนสงสัยว่าเขากำลังส่งสารบางอย่าง หรือแค่ตกอยู่ในภาวะสับสน ไม่เพียงเท่านั้นไชอายังเผชิญกับปัญหาการดื่ม การเสพสารเสพติด และพฤติกรรมรุนแรงที่ทำให้เขาต้องเข้าบำบัดหลายครั้ง ชีวิตส่วนตัวที่ผันผวนทำให้ภาพลักษณ์ของเขาถูกมองว่าเป็นดาราที่อัจฉริยะ แต่บ้าคลั่ง อย่างไรก็ตาม แม้จะเผชิญกับความมืดมนไชอาก็ยังมีช่วงเวลาที่พิสูจน์ฝีมือด้านการแสดงอีกหลายครั้ง ผลงานอย่าง Fury หรือ Honey Boy ซึ่งเขาเขียนบทและแสดงเอง ก็ได้รับคำชื่นชมจากนักวิจารณ์ในฐานะงานศิลปะที่สะท้อนชีวิตจริงของเขาเอง เรื่องราวของไชอา ลาบัฟ จึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของดาราฮอลลีวูดคนหนึ่ง ที่ขึ้นสูงแล้วตกต่ำเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนให้เราเห็นว่า ชื่อเสียงและความสำเร็จไม่อาจรับประกันความสุขในชีวิตได้เสมอไป เบื้องหลังแสงไฟบนเวที มนุษย์ทุกคนต่างมีบาดแผลและการต่อสู้ในใจที่เราไม่อาจมองเห็น และสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากเขาได้ก็คือ ไม่ว่าเราจะล้มเหลวหนักแค่ไหนในชีวิต เราก็ยังสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือครูที่คอยสอนให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม หากเราเรียนรู้ที่จะยอมรับ และก้าวต่อไป นี่คือบทเรียนที่ Shia LaBeouf ทิ้งไว้ให้โลกใบนี้ ความสำเร็จที่แท้จริง อาจไม่ใช่การยืนอยู่ใต้สปอตไลท์แต่คือการเอาชนะปีศาจในใจของตัวเองได้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบครับ หากคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากพวกเรา